งานนี้เต็มถุงเต็มถุง แค่มุมมุมเดียววารุตาเจอรัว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  สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปหาแม่ย่าวันนี้บรรยากาศแสนดีมากๆเลยค่ะ สามีเอากระดาษเอาขวดมาทิ้งตรงตู้คอนเทนเนอร์ข้างหน้านู้นค่ะ ที่นี่เราจะแยกขยะนะคะ ตู้สีเขียวนี้ก็จะเป็นตู้ใส่เสื้อผ้า ส่วนตู้แบบนี้ก็จะเป็นใส่ กระดาษ อ่านปาเพีย แล้วแบบนี้ก็จะเป็นขวดขวดสีเขียว สีน้ำตาล แล้วก็ขวดสีขาวค่ะ แยกกันนะคะ เพื่อที่เราสามารถจะนำกลับไปรีไซเคิลได้ แต่ตรงนี้นะคะ เป็นของที่ไม่ได้ให้มาทิ้งที่นี่ แต่คน ไม่ได้เอาไปทิ้งก็เลยมาวางแบบนี้ก็เลยเป็นภาระของเจ้าหน้าที่จะต้องเคลียร์ของยังไงก็ช่วยๆกันด้วยนะคะ เมื่อกี้สามีก็ทิ้งเสื้อกันหนาวของเขาค่ะ เขาบอกว่าเขาจะไม่กลับมาเยอรมันในช่วงหน้าหนาวอีกแล้วค่ะ เพราะว่าหนาว น้องขอเก็บก่อนเลยเก้าบาทค่ะหูยโชคดีโชคดี ห้าบาทจ้าห้าบาท ถ้าเป็นขวดเบียร์แล้วมีฝาปิดแบบนี้นี่คือราคาห้าบาทเลยจ้าเก็บเลย ยังฟอเอ้ยก็เรียกว่ายังเต็มอยู่เลยค่ะ เขาก็ทิ้งอีกแล้วค่ะ เราไปหาแม่ย่า เดี๋ยวไป ไปอยู่กับแม่จ้าแม่ย่าด้วยกันนะคะ เหมือนจะเจอเก้าบาทขอดูก่อนนะคะ ก็เป็นเก้าบาทจ้า ไม่ใช่ค่ะ ไม่มีค่าขวดเลย แม่ย่าบอกว่านี่เธอ
Die, die Plaste, das habe ich schon weggebracht alles, aber.
ขวดเบียร์มันหนักไปสำหรับฉันเธอเอาไปได้เลยว่าอย่างนั้น คือตอนนี้นะคะ แม่ย่าเธอไม่มีเรี่ยวแรง แม้กระทั่งจะหิ้วขวดเบียร์นี้ไปส่งแค่สี่ขวดนะคะ เพราะว่าร่างกายเธอ ยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ แม่ย่าแกจะเดินไม่ค่อยไหวแล้วค่ะ แล้วก็ จะมีเพื่อนที่ใช้ตัวช่วย เขาบอกว่าอีกไม่นานแกก็จะซื้อมาใช้แล้วค่ะ แกเดินไม่ไหว วันนี้แฟนก็พยายามที่จะพาแกออกนอกบ้าน แกก็ดู เดินซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อนเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าใครเคยเห็นแม่ย่าเมื่อก่อนนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้เธอ เธอไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมจริงๆเลยค่ะ เธออ่อนแอลงไปมากเมื่อก่อนจะพรวดพรวดพรวดคือจะไวมาก แต่ตอนนี้ เชื่องช้าแล้วก็ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหลังจากที่การ ผ่าตัดหัวใจไปครั้งนั้นค่ะ วารุตาเป็นลูกสะใภ้ก็ต้องแบบให้แม่ลูกเขาอยู่ด้วยกัน เราเป็นคนแบบ เนาะ อยากให้มีให้เขาได้มีเวลาด้วยกัน วารุตาก็เดินห่างๆมาแบบนี้ละค่ะ คอยระวังหลังค่ะ แม่ย่าปวดตะโพกค่ะ ปวดตะโพกแล้วก็ปวดหลัง อาการไม่ดีขึ้นทุกครั้งที่วรุตาเจอก็จะเห็นเธอนอนตลอดเลยค่ะ แต่พอมีลูกอยู่ใกล้ๆกลับมีกำลังใจ อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะกิน อยากจะอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ไม่อยากเดิน แต่ลูกชวนออกมาเดินข้างนอก ก็อยากจะมาอย่างเงี้ย ตั้งที่ใจเธอร่างกายเธออะไรอย่างเงี้ย เธอแบบ เฮ้ย วรุตาก็ขอเป็นกำลังใจให้เธอหายวันหายคืน แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้แม่ย่า มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณมากๆค่ะ ปวดอีกแล้วค่ะ เธอจับอีกแล้วค่ะเมื่อกี้ ถ้าจับตะโพกนั่นก็คือปวด อืม เจอแจ็คพอตรัวๆครับพี่น้องสามบาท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 นู้นอีกเก้าบาทเลยจ้าเก็บเลยเก็บเลยเจออีกแล้วครับพี่น้องไอ้ขวดใบนี้นะคะนี่คือ ห้าบาทห้าบาทเลยค่ะหูเปื้อนนิดเปื้อนหน่อยก็ยังส่งได้ เก็บเลยจ้าเก็บเลย นี่ห้าบาทว้าวอีกหนึ่งขวด นี่สะอาดนู่นแม่ย่าสามีช่วยเก็บให้กับวารุตาใหญ่แล้วค่ะเก็บใส่ขวดเก็บใส่ขวดเลยไม่ใช่เก็บใส่ถุงเก็บใส่ถุงเลยจ้า งานนี้เต็มถุงเต็มถุงแค่มุมมุมเดียววารุตาเจอรัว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 
Ach du Dose. Ja, die sind ja schon fünfundzwanzig, ja. Mhm. Ja, ja. So, wollen wir ein bisschen weitergehen?
วารุตาเจออีกสามบาทจ๋า เดินไปที่ไหนก็เจอแต่เงินเมื่อเจอแต่เงินก็เก็บเงินค่ะเพื่อที่ว่าเราจะได้มีเงิน แม่ย่าเมื่อก่อนนะคะคือไม่ชอบนะคะที่จะให้ลูกหลานมาเก็บขวดเพราะว่าความหมายของคนที่นี่เขาถือว่าคนที่เก็บขวดคือคนที่แบบ ไม่มีจะกินเป็นอะไรที่น่าอับอายมากแต่พอ เราทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจนเธอก็เริ่มชินหลังจากนั้นเธอก็เริ่มมองหาให้กับเราด้วยค่ะ <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบมันถูกซึมซับโดยอัตโนมัติค่ะ
Ja, ja.
เก่าแก่มากอายุหลายร้อยปีทีเดียวค่ะ
Ja, der wird schon ein paar hundert sein, ne? Oder?
เต็มถุงเต็มถุงเลยค่ะ สามบาทจ้ะพี่น้องเก็บเลยจ้า เดินครบรอบแล้วค่ะ ถุงเต็มถุงเลยค่ะ เป็นหน่วยระวังหลังก็ดีแบบนี้ละค่ะ ได้เก็บขวดแบบสบายๆ แถมมีไอ้เก็บเยอะด้วยโหยอุ่น อุ่นอุ่น เงินเยอะๆก็อุ่นใจค่ะ ยังเหลือยังเหลือค่ะ ยังเหลือ ว้าว อืม แล้วก็มีขนมอันนี้ของแม่ย่าด้วยค่ะ เดินเข้ามาแม่ย่าก็พร้อมบริการให้ลูกให้หลานได้กิน ขนมนมเนยช้ำชาคาแฟเลยค่ะ เตรียมพร้อมเลยนี่ค่ะ อืม อ่า
Ach ja.
นี่จากประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ พี่สาวของแฟนเขาเอามาให้แม่ย่าค่ะ ยะ
Das, der schmeckt auch gut.
ยะ
Ja.
แม่ย่าบอกว่าอร่อยมากเลยเนี่ย Hast du schon vorher so, also in, in, uh,
Wo ich,
wann du in Holland hast du schon probiert, ne?
wo ich in Holland war, ja.
Und dann, wie heißt er denn, Oma, dieses Kuchen?
Äh, das ist, das ist wie so ein, äh, wie ein Aschkuchen, aber eben das ist mit Zimt.
Also, mit, so wie Zimtkuchen, so, ne?
Zimtkuchen, ja.
อืม
Mhm.
ปูโต๊ะปูโต๊ะค่ะ สามีนั่งดู ติ๊กต็อก แม่ย่า เตรียมพร้อมบริการให้ลูกหลานอีกแล้วค่ะ รื้อจากตู้อีกแล้วค่ะ อุ้ยอะไรเนี่ย
Nochmal von Holland.
โอ้นกไอมันก็บอกว่าอันนี้ก็มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์โอ้โห น่ากินน่ากินจังเลยค่ะ ขนมตัวนี้ก็น่ากินตัวนี้ก็ของไปเมื่อหลายวันก่อนไม่หมดสักทีพร้อมกับนี้ค่ะ ของจากประเทศไทย เป็นขนมทองม้วนรสกาแฟแม่ยาบอกว่าจากประเทศไทยนะคะ
Von Thailand.
อืม อิโซเลีย
Tüte ist leer.
น้ำชามาแล้ว กาแฟก็มาแล้ว ขนมก็พร้อม เชิญลุยเลยค่ะอุ้ยสามีกิน ทองม้วน
Die Reihe schmecken gut, ja.
ก่อนเลย มาค่ะ
Aber auch die anderen. Die anderen sind auch gut.
มาทานด้วยกัน
Mhm.
อื
Die, die, die Dinger,
มอร่อยทอง ม้วนรสกาแฟอร่อยมากค่ะอื
die, die sind aus Holland praktisch.
ม
Und ähm, Haferflocken.
อ๋อมากบอกว่ามันมีถั่ว มีเอ่อข้าวโอ๊ต
Ne? Schmeckt gut.
แล้วก็
Wenn die so schön kross sind, dann schmeckt das gut.
มี
Mhm.
แป้งแล้วก็
Mhm.
อืมอร่อย ของวารุตากินมั้งค่ะ
Mhm.
อืม อร่อยค่ะ แม่ย่าบอกว่าลืมไปอีกอย่างค่ะ นี่คือสามีซื้อมาจากประเทศไทยมาให้แม่ย่าค่ะ ตามต่อมาเล่นรูมมี่ด้วยกันแม่ย่าชอบสุดๆ มาค่ะ มาเล่นด้วยกัน
Ja.
แม่ย่าชนะวารุตาแพ้ยิ้มใหญ่เลยจ้า ตานี้วารุตาชนะค่ะ แม่ย่าบอกว่า ให้เขาเรียกว่าชนะผัดกันชนะผัดกันแพ้จ้า มันจะได้แบบเสมอกันว่างั้น วารุตา กลับมาจากบ้านแม่ย่าแล้วนะคะ ไปสว่างกลับมืดทุกครั้งเลยค่ะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เราอยากใช้เวลาทั้งหมดอยู่กับแม่ย่าให้นานที่สุด มีโอกาสก็อยากจะทำก่อนที่เราจะกลับเมืองไทย เพราะว่าจากสภาพที่เราได้เห็นวันนี้แล้วนะคะ คือแม่ย่าไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่ค่ะอุ้ยสามีเรียกอะไรโอ้นู่นนู่นนู่นบอกสามบาทค่ะ มุมมืดมุมนี้เลยค่ะสามบาท นี้เลยค่ะสามบาท สามีก็แบกกลับบ้านวารุตาก็แบกกลับบ้านค่ะ สำหรับแม่ย่าก็ วันนี้เธอก็ชี้ให้ดูตรงตำแหน่งที่ รอยหมอเอ่อช่วยชีวิตเธอ เดี๋ยววรุตาจะมานั่งเล่าให้ฟังนะคะว่านาทีที่ หมอช่วยชีวิตเธอจากการเลือดไหลนั้นเป็นอย่างไร เจออีกเก้าบาทค่ะ รีบเลยเก็บเก็บเก็บรีบเก็บ เราไม่ได้เอาขวดไปส่งนะคะวันนี้ก็เลยต้องหิ้วขวดกลับบ้าน ก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ให้กับเราด้วยดีเสมอมา เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคราวหน้าในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย